สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานนานนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาอยู่ที่เรื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมจะมาเสนอวิธีการ เปลี่ยนสปริงคันสตาร์ทของ Yamaha Smash นะครับ ซึ่ง Yamaha Smash ตัวนี้ต้อง ทำการผ่าเครื่องครับ ถึงจะได้ เปลี่ยนสปริงคันสตาร์ทได้ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ นี่ครับสปริงคลัตช์ตัวนี้ครับไอ้สปริงคันสตาร์ทตัวนี้ครับ มันชอบหักนะครับ หลายคนที่เจอมาก็ เคยเจอมาก็ เนี่ยครับตัวเนี้ยมันชอบหักครับหักออกไปเลย วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการประกอบนะครับ บางคนเคยประกอบแล้ว แต่ สตาร์ทก็ไม่เด้งไม่ค่อยเด้งกลับนะครับ แต่การสตาร์ทไม่ค่อยเด้งกลับมันล้าครับ ซึ่งมัน สปริงมันเร่งไม่พอครับ มันเด้งไม่พอครับ เดี๋ยว มาชมวิธีการใส่เลยนะครับ ชิ้นส่วนจะเป็นอย่างนี้นะครับ แกนมันครับ นี่คือแกนของมันครับ แกนสตาร์ท ให้เราเอาเฟืองตัวนี้นะครับ ใส่ด้านนี้นะครับ แล้วก็มีแหวนตัวนี้เสียบเข้าไปครับ มันจะอยู่อย่างนี้ครับ จะมาติดอย่างนี้ อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เรา ตัวนี้ครับ ตัวเกี่ยวนี้เอาด้านเฟืองครับ เสียบเข้าไป นี่ครับ แล้วก็จะมีสปริงครับ สปริงของมันแล้วก็แหวนครับ เสร็จให้เราเอาตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปในนี้ครับ จะมีรูครับ นี่ครับ มีรู ให้เราเอาไอ้ตัวเนี้ย เสียบเข้าไปในรูครับ จะอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะ นี่ครับ เสร็จแล้วให้เราเอา ตัวเนี้ยครับ มันจะมี แหวนตัวนี้ ให้เอาเข้าไปนะครับ มันจะอยู่ระหว่าง เนี่ยครับ จะอยู่ระหว่างรูอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ ให้เอาไอ้ตัว เนี่ยครับ ติ่งเนี่ยแหย่เข้าไปในรูครับ นี่ครับ มันจะล็อกไว้ครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเอาใส่นะครับ ใส่ ตรงนี้ครับ แหย่เข้าไปนะครับ โดยให้ ตัวนี้ครับเกาะกับตัวนี้เกี่ยวกัน พอเสร็จแล้ว เราก็มาดูตัวนี้ครับ จะยากหน่อยครับผมถ่ายคนเดียวครับ ก็ให้เรา อันนี้ถอดออกก่อนก็ได้นะครับถ้าเกะกะ ก็ถอดได้ครับแล้วก็เนี่ยครับมันจะมี เหลืออยู่อย่างนี้นะครับหลังจากที่เราเสียบเข้าไปแล้ว หลังจากเราเสียบไปแล้วนะครับ ก็ให้เรา ทำการ หมุนครับ หมุนกลับมาย้อนหลังนะครับ โดยที่เราเสียบตรงนี้เอาขึ้นมาหน่อยครับไม่ให้มันติด พอให้ ไอ้กระเดื่องเนี่ยหลุดพ้นจากเหล็กตัวนี้ก็กดลงไปครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันก็จะ เด้งดีแล้วครับ นี่คือเด้งดีแล้วครับ นะครับเด้ง แค่นี้ครับง่ายๆครับแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปครับ ก็ จบครับ นี่ครับเด้ง แค่นี้ครับก็จบวิธีการใส่ สปริงคันสตาร์ทนะครับ แต่ของ smash นี่มันต้องได้ผ่าเครื่องนะครับเพราะว่าสปริงคันสตาร์ทมันอยู่ข้างในครับ คล้ายๆกับเวฟครับ พวกเวฟ 110i นี่ก็ ถ้าสปริงคันสตาร์ท ขาดนี่ก็ คือผ่าเครื่องครับเปลี่ยนใหม่ไม่เหมือน Yamaha Spark นะครับ Yamaha Spark จะเป็นส่วนของมันครับ แค่เราเปิดฝั่งฝาครับเสร็จแล้วก็ถอดมาประกอบก็ได้เลยครับแต่ smash หรือว่าเวฟเนี่ยครับ มันต้องได้รื้อครับ โอเคครับก็ขอจบคลิป วิธีการประกอบสปริง คันสตาร์ทของ smash นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้รอรับชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ จะมีเทคนิคหรือ อะไรใหม่ๆมาแนะนำครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ